เราอาจจะคุ้นเคยกับนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาที่ชื่อว่านายกฮุนเซนกันนะครับ แต่อีกในระยะเวลาไม่ช้าไม่นานนี้ เราอาจจะได้มีนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาคนใหม่ชื่อว่าฮุนมาเน็ต สวัสดีครับ พบกับ moojiw Channel อีกเช่นเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ประเทศกัมพูชาก็มีการเลือกตั้งเหมือนกับในประเทศไทยนะครับ วาระทุก สี่ ปี ซึ่งครั้งล่าสุดจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนั้น เป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นผู้นำคนเดียวของประเทศกัมพูชา ทำให้การเมืองของประเทศนี้ค่อนข้างนิ่งกันเลยทีเดียว แต่ด้วยอายุ เจ็ดสิบ ปีและมีปัญหาสุขภาพนายกฮุนเซนจึงได้วางทายาททางการเมืองไว้นั่นก็คือนายฮุนมาเน็ตนะครับ ซึ่งเป็นลูกชายคนรอง เรามาทำความรู้จักนายฮุนมาเน็ตกันดีกว่านะครับ ว่าเขาเป็นใคร ปัจจุบันชายผู้นี้นะครับ อายุ สี่สิบห้า ปี เกิดในจังหวัดกำปงจามของประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็มีความเชื่อของคนในหมู่บ้านว่า เด็กคนนี้ต้องมีอะไรดีเป็นพิเศษ เพราะคืนที่เขาเกิดนั้นมีแสงสว่างส่องผ่านหลังคาบ้าน เด็กน้อยฮุนมาเน็ตนะครับ ก็ได้เติบโตในพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา ก่อนที่จะไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยเวสต์ปอยต์นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนเตรียมทหารที่ดีที่สุดในโลก จบการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มีเพียงชาวต่างชาติเพียง เจ็ด คนเท่านั้นนะครับ ที่ได้จบการศึกษาในปีนั้น และเป็นชาวกัมพูชาคนแรกนะครับ ที่ได้จบการศึกษาจากวิทยาลัยทางการทหารแห่งนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็ได้เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท ด้านเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กนะครับก่อนที่จะจบด็อกเตอร์ทางด้านเศรษฐศาสตร์เช่นเดียวกันที่มหาวิทยาลัยบริสตอลประเทศอังกฤษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าศึกษาต่อในค่ายเสรีนิยมทั้งการทหารและด้านเศรษฐกิจ ซึ่งจุดนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่หลายประเทศค่อนข้างกังวลกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะประเทศจีนนะครับ เมื่อนายฮุนมาเนตกลับมาราชการและเติบโตในกองทัพกัมพูชานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเขารับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ ปัจจุบันเนี่ยเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ เป็นรองเพียงแค่พลเอกเตียวบันเท่านั้น และก็ในด้านชีวิตส่วนตัวนะครับหล่อเหลาขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าสมรสและมีบุตรแล้วนะครับ กับคุณพิชจันโมนี่ซึ่งเป็นแพทย์นะครับ และก็ที่น่าสังเกตคือบุตรคนหนึ่งของนายฮุนมาเนตนั้นถือสัญชาติอเมริกันนะครับ เนื่องจากเกิดในขณะที่เขาศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกา ทางด้านการเมืองนะครับ นายกฮุนเซนก็ได้ผลักดันสนับสนุนเต็มที่นะครับ และนายฮุนมาเนตก็เคยมีผลงานเด่นชัดก็คือช่วงความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ฮุนมาเนตเนี่ยนั่งเป็นคณะทำงานร่วมไทยกัมพูชานะครับ แล้วก็สามารถยุติความขัดแย้งได้ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำโครงการด้านการแพทย์และการศึกษาในประเทศกัมพูชานะครับ รวมถึงปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยขึ้นนะครับ โดยเน้นไปที่ทหารหนุ่มในการเพิ่มความสามารถให้กับทหารกัมพูชารุ่นใหม่นะครับ ส่วนคุณพ่อฮุนเซนนั้นก็ได้ผลักดันตำแหน่งสำคัญให้ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนที่จะเลือกตั้งเพื่อวางตำแหน่งทายาททางการเมืองเมื่อเขาวางมือหรือว่าจากไปนะครับ ซึ่งฮุนเซนเองประกาศว่าจะให้ลูกคนนี้เข้ารับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้รับการสนับสนุนทั้งจากในประเทศและก็ต่างประเทศเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงในพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ แต่ทั้งนี้ฮุนเซนเนี่ยก็ประกาศว่าฮุนมาเน็ตถ้าจะเป็นนายกนะครับ อย่างช้าก็ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่ช้าก่อนนะครับ มีข่าวล่าสุดมาบอกว่าฮุนมาเน็ตอาจจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองคือจีนและกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับ ทั้งด้านเศรษฐกิจ และมีการเชื่อมรถไฟความเร็วสูงจากจีนเข้าเมืองหลวงพนมเปญไปเชื่อมถึงสีหนุวิลล์ ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศไทยนะครับ มีความสัมพันธ์ทางด้านการทหารที่ดี ซึ่งเรารู้กันอยู่ว่าทั้งสองประเทศนี้มีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงการค้าการลงทุนในรอบระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการลงทุนจากประเทศจีน แต่สิ่งที่ประเทศจีนกังวลนะครับ นั่นก็คือฮุนมาเนตเนี่ยได้รับการศึกษาทางด้านการทหารจากวิทยาลัยเวสปอยต์และได้รับการศึกษาทางด้านเศรษฐศาสตร์ทั้งโทและเอกจากชาติตะวันตกนะครับ จึงมีแนวคิดว่าจีนกังวลว่าตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นจะเป็นโปรตะวันตก และทำให้นโยบายที่ดีระหว่างจีนและกัมพูชานั้นสั่นคลอน ซึ่งนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็รู้จุดนี้ดีนะครับ แล้วก็พาลูกชายของตัวเองไปทัวร์ประเทศจีนเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เพื่อให้ไปพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงและคลายความกังวลลง ทีนี้นะครับ เราไปดูความเห็นของชาวต่างชาติกันบางส่วนนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร ซึ่งคลิปต้นฉบับนะครับ เป็นคลิปของสำนักข่าวจากประเทศจีนในภาคภาษาอังกฤษนะครับฟังง่ายก็เข้าไปฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยก็ดีนะครับ เราไปดูความเห็นแรกกันดีกว่า ความเห็นแรกนะครับ เป็นความเห็นชาวเวียดนามครับ คอมเมนต์ว่าในฐานะคนเวียดนาม ผมคิดว่าประชาชนชาวกัมพูชานั้น คงต้องตัดสินใจเพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ที่มีประเทศที่มีความมั่นคงทางด้านการเมืองจะพัฒนาไปข้างหน้า ฉันหวังว่าประชาชนชาวกัมพูชาจะมีความสุขนะครับ ความเห็นต่อไปเลยนะครับ ก็บอกว่าประชาธิปไตยนั้นไม่ได้ใช้ได้กับชาวกัมพูชาทุกคนนะครับ ใช้ได้ดีเฉพาะคนที่มีการศึกษาดีและมีความนิยมชมชอบอิสระเสรี แต่คุณจะไม่สามารถนำสิ่งนี้ไปใช้กับชาวนา ซึ่งปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำแล้วนะครับ ความเห็นต่อมาก็บอกว่าประเทศกัมพูชานั้นควรมีผู้นำที่มาจากคนนอก และไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว ถือเป็นสิ่งที่จะทำให้ประเทศกัมพูชานั้นก้าวไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ และไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของประเทศเพื่อนบ้าน ผมงงเลยนะครับว่าความเห็นนี้ประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศอะไร แต่หลังจากที่ผมได้เข้าไปดูคอมเมนต์ของหลายๆอันนะครับ ก็จะบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่มีอิทธิพลกับกัมพูชาคือประเทศเวียดนามนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวไต้หวันมาบอกว่าเขาแต่งงานกับภรรยาชาวกัมพูชามาแล้วกว่า สิบ ปีและอาศัยอยู่ที่นี่ เขาคิดว่ามันควรจะมีอะไรพัฒนาขึ้นตลอดระยะเวลา สิบ ปี แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ฉันหวังว่าคงจะได้เห็นการพัฒนาที่ดีขึ้น ที่นี่ฉันพบทั้งคนดีและคนไม่ดี อย่างไรก็ตามฉันพบว่าประเทศแห่งนี้ยังมีศักยภาพที่จะเติบโตได้ จากนั้นก็มีความเห็นของชาวออสเตรเลียนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปว่าฉันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วและพบว่าหลายๆอย่างนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างหนึ่งที่ฉันบอกได้คือการเมืองในประเทศนี้ค่อนข้างนิ่งมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ความเห็นต่อมาก็บอกว่าผมเห็นฮุนมาเน็ตที่ประเทศสิงคโปร์ เขาค่อนข้างเป็นกันเองมากนะครับ ไม่มีบอดี้การ์ด ใส่เพียงเกงขาสั้นกับหมวกแก๊ปเหมือนประชาชนคนทั่วไปเท่านั้นนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้แปะลิงก์ให้ท่านแล้ว แต่จากการที่ผมได้เข้าไปอ่านหลายๆคลิปหลายๆความเห็นก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าประชาชนชาวกัมพูชานั้นมีความหวังค่อนข้างมากนะครับ รวมถึงชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชาด้วยเช่นกัน หลายความเห็นนั้นบอกตรงกันหมดก็คือความนิ่งทางการเมืองซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเด่นของประเทศกัมพูชานะครับ แต่ทั้งจุดที่ทุกคนกังวลนั่นก็คือหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้น ฮุนมาเนตจะดำเนินนโยบายเช่นไรกับประเทศจีน จะดำเนินนโยบายเป็นมิตร หรือว่าดำเนินนโยบายเช่นเดียวกับชาติตะวันตกซึ่งหันหลังให้กับประเทศจีนนะครับ และอาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศกัมพูชาในระยะยาวได้ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ สามารถลงคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะครับ ชอบกันไหมครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบนะครับกดแชร์ กด Subscribe คนละอันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้จากช่องของผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิป และวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ